อยากชวนทุกคนมาเสพ ธรรมชาติให้ลึก
โอ้ยชวนพี่ไปเที่ยวผมพี่สายไม่เป็นร้อย
อืมใกล้จะตีหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ฝนตกข้างนอก น่าจะตกทั้งคืนแหละ <laughs> นอนต่อครับนอนต่อ ตอนนี้ตีสี่สิบสองนาทีแล้วนะ เราต้องตื่นแล้ว โอ้หมอกแรงมาก ไป เดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำ <laughs> อืมนี่ ล็อก มาแล้วมาแล้ว ก็เตรียมตัวกัน จนพร้อมแล้วนะตีเป็นว่าตรงนี้เวลาตีห้าสี่นาทีแล้วกัน พร้อมแล้ว ตีห้าตีห้าห้านาทีกลมๆเดี๋ยวตอนนี้เริ่มตั้งเวลาเลยนะ เราจะออกกันแล้ว ชุบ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 โอ้โห จับเร็วมากครับ วันนี้มากระสุนตัวห้า อ่า เขียวละ เราไม่ต้องรอหัวใจ เราลองเอาเส้นทางแล้วเราจะไปกันเลย เราเริ่มศูนย์ที่นี่ ชุบ ไปครับ ตอนนี้จับเป็นเส้นทางเทรลนะ ไป ไหนพี่พี่เป้มายัง ขึ้นไหนเข้าไหน โอ้โหไม่งั้นเดินฝั่งนู้น
ตั้งเลยครับผมได้ครับพี่ได้พี่
นะครับ ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเชื่อฟังคำ ทางขึ้นน้ำตกสามกิโลเมตรอ๋อสามกิโลจะถึงน้ำตก
ตามไม่ตกเลย
แล้วนู่นปล่อยตัวก็ขึ้นเลยนะครับ ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาหนึ่งกิโลสามสิบเมตรเป็นไงบ้างสามร้อยเมตร อยากบอกว่าความจริงในใจ ยากหรือง่าย
หายใจไม่ทัน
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 คือ หลายๆคลิปหลายๆท่านอาจจะเห็นความสำเร็จที่เขาขึ้นไปบน สามหมื่นแต่ถ้าจะดูความสำเร็จให้ดูทางที่เขามาด้วย
ดูระหว่างทางด้วย
ครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่ามันท้าทายที่จะไปต่อ ได้โลกว่าเอง ก็ชันชันครับชันมากๆนะฮะดูจากทางมา ชันมากแต่เมื่อกี้มันมืดมากเราก็ไม่ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่ง แต่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่มันชันมาก ชันมาก ชันมากๆครับ นี่คือเรื่องจริง ว่ามันชันมากๆ คือวิดีโอนี้คลิปนี้ผมต้องทำยาวเพราะอยากให้ทุกคนได้ดู เรื่องจริงๆที่มันชันจริงๆแล้วก็มันสวยจริงๆ หลังจากที่ผมพยายามมา หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีระยะทาง หนึ่งจุดห้าห้า กิโลเมตรข้างหลังคือน้ำตกรูปหัวใจ นั่นแหละครับความพยายามที่เราจะมาครั้งแรกแล้วก็จะต้องไปต่อที่ สามหมื่น แต่ต้องไต่ระดับไปนะ ยังไม่ถึง สามหมื่น ซะทีเดียวแต่ความพยายามก็ยังคงอยู่ครับไปต่อไป โอ้โห
ที่ของเราต้องติดมือถือกับเขาด้วยเพราะเราไม่มีมือถือทุกอย่าง สบาย
ฮะ
หน่อไม้นี่อย่าไปจับนะครับเพราะมันจะหักติดมือ
นี่คือชันนะครับ ตั้งดิ่งนะครับตัวตั้งเลยนะครับ คือข้างทางนิดนึงก็เป็นเหวแล้ว เพราะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังให้มาก แต่วิวสวยวิวสวยน่าดูเลยครับ แล้วก็มาถึง จุด
ไม่มีหมอกเลยนะคะ
ชมวิวจุดแรกระยะทางก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง กิโลเมตร ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงจุดชมวิวจุด จุดนี้เรียกว่าจุดอะไรนะครับพี่เป้
สามสาม
หมื่นหมื่นสามใช่ไหมครับโอ้โห เรายังติดลบอีก หมื่นเจ็ด <laughs> เราติดลบอีกหมื่นเจ็ดนะครับตอนนี้ อ่าอ่าเอาให้น้ำ นะครับ เอาให้หายเหนื่อยก่อน
สัญญาณโทรศัพท์ได้
สสัญญาณโทรศัพท์จะมีตรงตรงนู้น
อ๋อ
นะครับ
ผมผมต่อให้พี่ไปตรงนู้นเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้ได้ไหม
แล้ว
ผมต่อ
ยอดนู้นก็คือยอดสามหมื่นใช่ไหมฮะ
อันนั้นอ่ะสามหมื่นเหรอ
โอเค
ยังเลยครับข้างบนนี่ครับ
มีข้างบนอีกอยู่บังหมอกใช่ไหมฮะ
อ๋อยังเหรอ หมอกบังอยู่
ครับ
อ๋อโอ้โห
อ๋อที่พี่จะให้ผมไปวิ่งไงใช่ไหม
ครับ
ให้ผมวิ่งบนนู้นใช่ไหม
เราเราวิ่งตั้งแต่ตรงนั้นถึงนู่นเลยครับ
เอาวิ่งไปเลย โอเค
อ๋อมันหลังเรียบใช่ไหมฮะ
ฮะ
หลังเรียบหลังเรียบ
เรียบ
โอเค
ตรงนั้น
แต่ว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดที่ไปเติมน้ำได้ทางนี้นะครับ หลังจากที่เราจุดพักหมื่นพี่เป้เมื่อกี้หมื่นเท่าไหร่หมื่นสามหมื่นห้าหรือ หมื่นสามเราเดินมาสักประมาณสักร้อยเมตรขึ้นมาร้อยเมตร แล้วก็จะเจอจุดตรงเนี้ยเดินไปตักน้ำได้แต่ว่า เราไม่ได้ไปตักนะเพราะว่าเราเตรียมน้ำมาเราจะเดินไปต่อ มันเป็นตาน้ำตรงนั้น ตักน้ำดื่มได้ พี่เป้น้ำที่นี่ดื่มได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องกรอง
ได้เลยครับ
อ๋อโอเค เนี่ยวิวที่มา ที่เจอ อ่ะให้ดูฝั่งนู้นบ้าง นี่คือที่เรามาเจอ แต่ก็คุ้มค่ามากเหมือนกัน เหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่ไปต่อนะไป จุดที่เราชมวิวเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วเราก็เดินใช้เวลามาแป๊บหนึ่งเราก็มาถึงข้างข้างบนนี้แล้วซึ่ง มันคุ้มค่าดูสิครับมันคุ้มค่านะมันคุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆอ่าคุ้มค่าจริงๆเราควรมาแต่ชี้สักอยู่ไหนน่ะ
ตัว ไม่ต้องไม่ต้องถามว่าถ้าอยู่สามหมื่นแม่งจะขนาดไหนอะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย น้องเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะพี่เป้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ นี
ไม่เหนื่อยครับผมมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ไม่เหนื่อยสายแข็ง
่สายแข็ง บอกเลย
พี่เป้ขึ้นมาทั้งหมดก็เจ็ดปีแล้วนะครับ
เจ็ดปีครับผม
เจ็ดปีเพราะที่นี่
พี่มีเฟซบุ๊กไอ้นี่ไหมอะ
มีครับเป็น fun run เหมือนกัน
ตอนนี้ผมมาถึงจุดเอ่อจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ ผมใช้เวลาสองชั่วโมงกับอีก
ผมกลับทันก็
ยี่สิบสามนาทีสองชั่วโมงครึ่งระยะทางก็ สองจุดสี่เจ็ด กิโลเมตร สองกิโลครึ่งเองครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า โหดไหม ตรงนี้จะเป็นสันนะครับเนี่ยสันสันสันแต่มันจะกว้างกว่าสันโคมมีดนิดนึง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นครับตอนนี้ต้องขึ้นแล้ว สุดยอด ต้องปีนต้องป่าย คุ้มค่าที่ได้มา ดีใจที่ได้เจอ unseen เมืองไทย ที่นี่ กุยเลอตอ เรากำลังมุ่งหน้าไปยอดดอยสามหมื่น go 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 สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรามาสูงมากก็คือ ตอนนี้ ผมจะมองไปทั่วเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอก หมอกหมอกแล้วก็หมอก ฮะ สามร้อยหกสิบองศาไม่มีอะไร มีแต่หมอก เหยียบเมฆหมอกเลยตอนนี้สามกิโล ใช้เวลามา สองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเรายังไม่ถึงเป้าหมายนะเรายังไม่ถึงสามหมื่นแต่เรากำลังจะไปให้ถึงสามหมื่น ตรงนั้นก็อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วเป็นชันไหม
ที่มีธงชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อก็จะเป็นจุดสามหมื่น
จุดสามหมื่นครับ
อ๋อโอเค thank you thank you ครับ ขาว หมอกโชย ไอหมอกโชยโชยลงแขนเลยนะครับตอนนี้เราใกล้ถึงยอดสามหมื่นแล้วตรงนั้นนะใกล้ๆประมาณสัก ห้าสิบเมตรตรงนั้นก็คือ ยอดสามหมื่นแล้วก็คือมีธงชาติปักอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูเดินไปเรื่อยๆให้ถึงตรงนั้นแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันไป ไปข้างหน้าก็คือสามหมื่นแล้วนะ เราจะถึงกันแล้ว เห็นธงชาติวิบวิบ จุดสูงสุด จุดสูงสุดดอยมะม่วงสามหมื่น สุดยอดมากครับ มอง สามร้อยหกสิบองศาไม่มีอะไรเลยนอกจากหมอก ถึงแล้วครับยอดมะม่วงสามหมื่นก็ธงข้างหลังเรานี่แหละครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงแล้วยอดมะม่วงสามหมื่นนะครับทำได้แล้วนะด้วยเวลา สามชั่วโมงสามสิบห้านาที แล้วก็ระยะทางก็ สามจุดหกเก้า กิโลเมตรนะครับ ตามนี้เลย ใครจะมาเชิญเลยครับมาพิชิตยอดมะม่วงสามหมื่นกันเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้ว สุดยอด มามากินข้าวยอดมะม่วงสามหมื่น
นี่มา เอา
นะ กินข้าวกินข้าว
ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
สุดยอด
เติมพลังเนี่ย
อ่ะเติมพลังแหมหิวนะหิวเหมือนเราเลยเรายังหิวเลย เรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะกลับกันแล้วครับ
ไม่น่าจะลงเยอะ
ไปพร้อมกัน
อยู่มันจะมี
ต้องกลับแล้ว
รับสัญญาณใช่ไหมครับ
ไปลงเลย
ฝากให้คิดถึงเห็นรูปหัวใจอ่ะ
bye bye มะม่วงสามหมื่นไปเจอกันนะ bye bye มะม่วงสามหมื่นเรามาถึงแล้วเราจะกลับกันแล้ว bye ครับ
ช้าช้า เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นปีนแล้วตรงนั้นไม่ได้เดินลงแล้วปีน ไม่เห็นอะไรเลย ชัวร์ ลงไงถอยหลังลงเหรอ อ่าลงได้
ไม่ได้ครับกลัว จังหวะที่ทำให้เราตื่นเต้น ทางลง